ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีท่านผู้โดยสารที่ยืนติดขอบขาวชานชาลาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอีกแล้ว ปัญหาเนี้ยฮะทางลักผ่านมันมาบ่อย ปัญหาทางลักผ่านเนี่ยมันบ่อยมากฮะ เพราะว่ามันผิดกฎหมายคนสร้างก็แอบสร้างนะฮะ โอ้เอานั่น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  นี่มันท้าตายนะฮะเนี่ย เป็นอะไรกันขึ้นมาเกี่ยวกับรถไฟอย่ามาโทษการรถไฟนะฮะ ผมพูดไว้แค่นี้เลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่ท่านนำติดตัวมา
วันนี้ตามเวลาฮะ
กรุณานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วน ก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ